สวัสดีค่ะนีน่านะคะไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ วันนี้ก็จะมีประสบการณ์มาแชร์ให้ฟังนะคะ เป็นปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลังไพ่นะคะ ก็คำว่าปาฏิหาริย์หลังไพ่เนี่ยมันจะเป็นคอนเทนต์ที่น่าจะทำเป็น EP เป็นเล่าเรื่องที่ประสบการณ์โดยตรงของนีน่าเอง แล้วก็เป็นประสบการณ์จากผู้ที่มาดูดวงนะคะ ก็นีน่าจะไม่ได้เอ่ยชื่อของเขาในกรณีที่แบบว่าเป็นประสบการณ์เป็นเคสที่อยากจะแชร์ให้ฟังจะไม่ขอเอ่ยชื่อของเขาเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่แบบเกี่ยวกับเรื่องของการไปเที่ยว หรือเกี่ยวกับโรงแรมที่น่าไปพักอะไรเงี้ยนี่ก็จะไม่ขอเอ่ยชื่อโรงแรมด้วยเช่นกันน่าจะไม่พาดพิงถึงชื่อเขาเนาะโอเค ก็ <coughs> เดี๋ยวนะเจ็บคอ คือรอบนี้จะเป็นประสบการณ์ของ ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะคะ ลูกศิษย์ท่านนี้เขาจะเป็น ทำงานเกี่ยวกับ ต้องใช้คำว่าอะไรเป็นงานระบบข้าราชการ ซึ่งทำงานระบบข้าราชการเนี่ยเกริ่นไปก่อนนะเขาทำงาน <coughs> ระบบข้าราชการนี่มา10 ปี อยู่มา10 ปี แล้วก็ อยู่มาวันหนึ่งก็คือได้มีโอกาสดูกับนีน่าดูเรื่องกับนีน่านะคะ แล้วเขาก็ได้เข้าคอร์ส <coughs> ขออภัยทีนีน่าเจ็บคอมาก คือน่าทำงานตั้งแต่เช้า คือเข้าคอร์สแบบธรรมดา เข้าคอร์สธรรมดาคือเป็นคอร์สที่แบบว่าไม่ได้เกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดา เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนเชื่อเกี่ยวเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย เขาจะมาดูแค่เฉพาะแบบเรื่องทั่วๆไปเรื่องของการทำงานของเขา ก็พอนีน่าทักไปว่าเอ๊ะเรื่องของการทำงานเขามันมีปัญหา นะคะ ก็คือเขาอะ คือทำงานไปแล้วคือเขาไม่มีความก้าวหน้าคำว่าไม่มีความก้าวหน้าหมายถึงว่าไม่มีเงินเก็บ ถึงแบบว่าเงินเดือนสูงนะ เงินเดือนเยอะมากหลักแบบโอ้ 4-5 หมื่นเลยนะต่อเดือน แต่ว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะเขามีปัญหาแบบนี้ในเรื่องของชีวิตคู่ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องที่แบบว่า ไม่มีเงินเก็บเลย มีแต่รายได้เข้ามา แต่เงินเก็บสักบาทก็ยังติดลบอยู่ คือบางเดือนคือแบบติดลบด้วยซ้ำไม่พอใช้ ยังต้องแบบ ไปกู้หนี้ยืมสินบัตรเครดิต เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขากู้บัตรประมาณสัก3บัตรประมาณนี้ค่ะ แล้วเป็นบัตรละแสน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 อะไรเงี้ย นะคะ ก็เป็นประมาณนี้ นี่น่าก็เลยแนะนำเขาว่า งั้นน่ะ คุณลองแบบ เข้าคอร์สไหม เข้าคอร์สในเรื่องของการขอขมากรรม ขอขมากรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะไม่รู้ว่าบางทีคุณอาจจะแบบไปติดกรรมอะไรกับท่านหรือเปล่า ติดกรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่คุณอาจจะแบบไม่รู้หรืออาจจะมองไม่เห็นอะไรประมาณนี้ เขาก็บอกว่าโอเค จะเข้าคอร์สขอขมาเขาก็หายไป แล้วนีน่าก็ไม่ได้ตามเนาะเพราะว่านีน่าไม่สามารถที่จะตามตื้อลูกศิษย์ได้ว่าแบบเอ้ยจะ ต้องมาดูกับฉันนะอะไรเงี้ยคือไม่สามารถที่จะตื้อใครได้เพราะว่ามันผิดกฎของการ เป็นครูบาอาจารย์ของนีน่า เขาก็หายไปประมาณครึ่งปีแล้วกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่า ชีวิตดิ่ง ดิ่งลงมากหนักมากตอนนี้คือเงินที่จะใช้หนี้บัตรเครดิตอะค่ะ3ใบอะคือแบบ โอ้โห ตอนนี้คือเหมือนแทบจะแบบโดนฟ้องแล้วอะโดนฟ้องร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่มีเงินใช้นี่น่าก็เลยบอกว่าก็ไม่จะทำยังไงก็คือไม่จะช่วยอะไรยังไงได้คือเพราะว่าเราแนะนำเขาไปแล้วเขาก็ตัดสินใจว่าอ่ะโอเคงั้นลองดู เขาก็ลงคอร์สแต่ว่าค่าครูหน้าลงคอร์สคือหลักพันเท่านั้นมันไม่ได้แพงนะนี่น่าต้องบอกแบบนี้เขาก็ลงคอร์สเขาก็ไหว้ไปปีแรก เขาก็ รู้สึกว่าแบบ 50-50 มันดูไม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาก็ไหว้ไปปีที่2เขาก็บอกว่าเฮ้ยเริ่มมีสัญญาณเตือน สัญญาณเตือนคือเป็นสัญญาณดีเตือนเขา สัญญาณอะไรที่แบบว่าเหมือนเขาได้รู้ได้เห็นอะไรบางอย่างหรืออาจจะหมายความว่าเขาทำให้เขามีลู่ทางในการช่องทำอะไรนะช่องทำ ทำมาหากินช่องทางการทำมาหากินลิ้นพันกันละ ในปีที่2ซึ่งเขาก็อยู่กับแฟนแฟนเขาจะทำธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวของเขาแฟนของเขาคือไปได้ดีมากดีมากกว่ารายได้ของเขาด้วยซ้ำซึ่งรายได้ของเขาเขาบอกว่าเขามีเงินเดือนเดือนละ 40,000 50,000 แต่แฟนของเขาอะทำธุรกิจมีรายได้เดือนละ 150,000 200,000 อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เป็นธุรกิจที่แบบว่าที่ไปได้ไกลอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ เริ่มสังเกตว่า เฮ้ยแฟนมีรายได้ เงินดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มคิดตระหนักแล้วว่าเอ๊ะ ยังไง เขาก็แบบเหมือนจะเริ่มเอะใจอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันมีลู่ทางช่องการทำมาหากินเยอะมากขึ้น เขาก็มาเข้าปีที่3เขาก็มาเข้าคอร์สปีที่3เข้าปี3เขาเริ่มแบบเปิดใจกว้างมาก โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนี่น่าไม่ได้พูดอะไรเยอะเลยคือเขาบอกว่าอาจารย์ขอเข้าคอร์สหน่อยเขาก็โอนเงินค่าคอร์สค่าเข้าคอร์สอาจารย์ขอโอนเงินเข้าคอร์สหน่อยอะไรเงี้ยคือหน้าก็แบบสงสัยเห็นผลละได้ผลละอะไรเงี้ยเขาได้ผลกับตัวของเขาเอง ปีที่3มาปุ๊บ ก็ มาเข้าคอร์สเขาเปลี่ยน จากหน้ามือเป็นหลังมือมากๆมารอบนี้เขาบอกว่าอาจารย์ถ้าผมอะ อยากจะขอลาออกจากการเป็นระบบข้าราชการแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวกับภรรยากับแฟนกับครอบครัวเนี่ยคือดีไหมนี่นาเลยบอกว่าดีไหมก็ดีนะ ซึ่ง มันก็ มันได้เยอะกว่าเขาบอกว่ามันได้เยอะกว่าซึ่งคือถ้าไล่ความเป็นแบบสมดุลกันน่ะเนาะคือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีคนนึงเป็นระบบข้าราชการไว้มันก็ดีอุ่นใจ มีสิทธิพิเศษนู่นนี่นั่นอีกคนนึงเป็นระบบธุรกิจส่วนตัวอะไรเงี้ยมันก็ช่วยกันผลักดัน support กันแต่ทีเนี้ยเขาไม่คิดอย่างนั้นเขาบอกว่าเขายอมที่จะออกจากเงินเดือน 50,000 แล้วมาทำช่วยภรรยาเป็นธุรกิจส่วนตัวแล้วทีเนี้ย เขาก็ออกมานีน่าก็บอกว่าเฮ้ย นีน่าก็ทักไปว่าตอนคุณอายุ45คุณจะรวยนะ รวยเป็นแบบมหาเศรษฐีเลยนะอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่เชื่อ ตอนนี้คือเขาอายุ40ละเขาก็ยังไม่เชื่อ แต่ว่าเขาก็ยอมออกนะยอมออกจากระบบข้าราชการเขาก็ออกมาจริงๆ แล้วทีเนี้ยเขาออกมาปุ๊บเขาก็มาทำทีเนี้ยเขามาทำปรากฏว่า เขามาทำมาจับกิจการของเขามันก็ลุ่มๆดอนๆรู้ว่าทำไมเขาทำธุรกิจอะไร เขาเป็นติวเตอร์ นะคะเป็นติวเตอร์ทีเนี้ย เขาก็ดูแบบรุ่มๆดอนๆมีลูกศิษย์บ้างไม่มีบ้างแต่ก็ยังไม่รุ่งเท่ากับภรรยาของเขา ภรรยาของเขาก็คือแบบทำธุรกิจแบบทั่วไปออนไลน์ขายของ ออนไลน์ขายของมันได้ดีอยู่แล้วใช่ป่ะแต่เขายังเป็นแบบจับเป็นติวเตอร์ เขาก็แบบ รู้สึกว่าเอ๊ะมันยังไม่ดีไม่รู้ติดขัดอะไรยังไงเขาก็เลยมาหานีน่าอีกรอบหนึ่งเขาก็มาถามเข้าคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทีเนี้ยมาเข้าคอร์สรอบนี้ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของอดีตชาติกรรมเก่า ทีเนี้ย นีน่าก็เลยทักไปว่า นี่แบบของคุณอะยังมีปัญหาอยู่ ถูกไหมจะโดนฟ้องแต่ว่าตอนนี้มีการประนีประนอมเกิดขึ้นแล้วประนีประนอมก็คือแบบว่าให้ใช้เท่านี้เท่านี้ต่อเดือนต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจากที่ควรจะโดนบีบอะไรนะเขาเรียกว่าบังคับคดีอะไรเงี้ยเนาะ แทนที่จะโดนบังคับคดีอะไรเงี้ย ก็ไม่โดนไม่ฟ้องอะไรเงี้ยไม่โดนฟ้องเพราะว่ามีการขอขมาไว้ขอขมากรรมเทวดาท่านก็ช่วยอะไรประมาณนั้นเนาะอันนี้คือน่าเป็นเคสที่เกิดขึ้นจริงนี่น่าก็เลยเล่าให้ฟังจากลูกศิษย์ท่านนี้คนนี้นะคะเขาก็ มาทัก ขอส่วนตัวกับนีน่าดูส่วนตัวกับนีน่าแล้วทีเนี้ยพอเข้าไปดู นีน่าก็ดูย้อนอดีตชาติของเขาว่าเขามีอดีตชาติกรรมกับใครกับเทพองค์ไหนปรากฏว่าขออนุญาตนะคะคือนีน่าน่ะ ไปเจอพลังงานของพ่อนเรศนะคะพระนเรศวรมหาราชเขามีกรรมกับพระนเรศวรมหาราชก็คืออดีตชาติของเขาเคยเป็นระบบข้าราชการเขาเคยทำงานในระบบข้าราชการ แล้วก็ ติดกรรมเยอะมาก เขาเคยกับเป็นผู้ชาย แล้วก็ หน้าที่การงานดี กินสินบน รับสวย แล้วก็ ยังมีลูกหนี้ ที่ติดหนี้เขาแล้วก็มีเรื่องของการใช้หนี้ด้วยการเอาลูกสาวของบ้านนั้นๆน่ะ มาแก้ขัดดอก เจ้าชู้เรียกได้ว่าเขาเป็นผู้ชายเจ้าชู้แต่อดีตชาติ และทำให้ภรรยาเขาเสียอกเสียใจในอดีตชาติ นะคะแต่เขาไม่ใช่คนที่แบบเล่นการพนัน ดื่มสุราไหมมีบ้างแต่เขาอะติดกรรมที่ว่าเขาอะรับสวย ผิดกรรมต่อแผ่นดินของพ่อนเรศ นีน่าก็เลยแนะนำว่าควรขอขมากรรมกับพ่อนเรศนีน่าก็บอกเขาไปแบบนั้น แล้วก็เข้าคอร์สการขอขมากรรมกับพ่อนเรศก็คือทุกวันนี้ก็คือ เขาจะมีการขอขมาพ่อนเรศน่ะทุกๆเดือน ใน12เดือนนี้คือ1ปีเขาจะขอขมากรรมพ่อนเรศอย่างเดียวเลย นะคะขอท่านในเรื่องของ หนี้สิน ภาระหนี้สินแล้วก็ขอให้มีลูกศิษย์ ติวกับเขา ขอให้มีลูกศิษย์มาติวเตอร์เรียนหนังสือกับเขาเข้าคอร์สเรียนกับเขาเพราะว่าเขา อยู่ในระบบข้าราชการหน่วยงานมันก็ต้องเกี่ยวข้องกับพ่อนเรศกับพระเจ้าตากเสด็จพ่อร.5อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าของเขาเกี่ยวกับพ่อนเรศโดยตรง ทีนี้นีน่าก็ให้เขาขอขมาในทุกๆเดือนกับพ่อนเรศ เขาก็บอกว่า ตอนที่เขาแบบทำพิธีขอขมาพ่อนเรศเขาบอกว่าเขาขนลุกแล้วเขาน้ำตาไหล แล้วเขาก็บอกว่า เขาขับรถไปแล้วมันมีวันหนึ่งเขาขับรถไปเขาไปซื้อกับข้าวเขาก็เรียกขึ้นนึกถึงพ่อนเรศเขาก็พูดว่าพ่อแล้วเขาน้ำตาไหลขึ้นมาเองเขาบอกว่าเขาไม่รู้เป็นอะไรเขาก็เล่าให้ฟังน้ำตาเขาไหลนี่น่าก็เลยบอกว่ามันเป็น เหมือนสัญญาณที่เราเคยทำผิดกับท่านแล้วท่านก็เองยังเอ็นดูยังเมตตาคุณอยู่ให้คุณได้ขอขมาท่านถ้าคุณขอขมาท่านภาระหนี้สินที่คุณมีมันก็จะเบาลงแล้วก็ระบบงานที่คุณทำเป็นระบบที่เกี่ยวกับเรื่องของการติวพนักงานติวข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นติวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะแบบมีลูกศิษย์เข้ามาเยอะแบบไม่ขาดคุณก็จะมีเงินเข้ามาแบบไม่ขาดสามารถปลดหนี้สินได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ ลองทำดูปรากฏว่า เขาก็เข้าคอร์สไหว้ไป2เดือนมกรากุมภา ของปีนี้เลยของปี68นี้เลยใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยเขาอายุ40แล้วนะ เขาก็ ไหว้ไปได้2เดือนขอขมา แล้วทีนี้เขาก็โทรมาเล่าโทรมาดูดวงแล้วก็เล่าให้นีน่าฟังเขาก็บอกว่า อาจารย์มันได้จริงๆคือปกติอะระบบราชการการติวของผมอะเงียบมากไม่มีลูกศิษย์ ไม่มีเงิน ไม่มีรายได้เข้ามา แต่พอขอขมา ท่านเรียบร้อยได้2 เดือน ปรากฏว่าเขามีลูกศิษย์ทักมาเพื่อขอเรียนกับเขาแบบไม่ขาด แล้วก็ มีคอร์สระยะสั้นระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะของเขานีน่าไม่รู้ว่าเขามีคอร์สราคาเท่าไหร่นีน่าไม่ทราบแต่เขาบอกว่ามีมาตลอดเลยแล้วตอนนี้คือเขาเริ่มมีเงินออม ที่จะเอาไปโปะหนี้เพราะว่าเขายังมีระบบหนี้ที่เขาต้องจ่ายอยู่อะไรแบบเนี้ย เขาก็เล่าให้ฟังคือนีน่าก็มองว่า ก็คนเราเนาะมันติดกรรมเราแค่ขอขมาให้ถูกวิธี ขอขมาให้ถูกองค์เพราะเราไม่รู้ว่าติดกับองค์ไหนอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังเนาะเป็นประสบการณ์ที่เล่าให้ฟังคือทุกวันนี้เขาก็ ชวนภรรยาของเขามาเข้าคอร์สด้วยเหมือนกัน ชวนภรรยาเข้าคอร์สด้วยก็คือเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จ แต่ คือเท่าที่เห็นภรรยาของเขาเข้าคอร์สเนี่ยคือภรรยาของเขาเนี่ยรู้สึกว่าดวงของเขา จะนำดิ่งไม่ใช่นำดิ่งพูดผิด <laughs> นำโด่งไปไกลกว่าเพราะว่าภรรยาของเขาไม่ติดกรรมกับ เจ้ากรรมนายเวรไม่ติดกรรมกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือน่าไปดูดวงของเขาโดยตรงแบบนั้นนะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังเป็นเคสอุทาหรณ์ให้ฟังนะคะคือ ว่ามันมีแบบนี้จริงๆนะคะก็ไม่ขอระบุชื่อแล้วกันนะคะ <laughs> ไม่ระบุชื่อแต่น่าต้อง แต่ว่าคนนี้นี่น่าเล่าให้ฟังก่อนนะคนนี้เขาเป็นระบบข้าราชการเขาไหว้ในปี เขาไหว้เข้าปีที่2เขามีทองเก็บ เขาบอกว่าในเดือนเดือนหนึ่งเขาสามารถเก็บเงินซื้อทองบาทละ 30,000 40,000 ได้ เดือนละครั้งเดือนละครั้งเขาบอกแบบนี้นะแต่มันเป็นรายได้ของภรรยาของเขาไม่ใช่รายได้ของเขาโดยตรงของเขามันเพิ่งจะมาฟื้นฟูเมื่อปี68นี้เองเพิ่งจะเริ่มมีรายได้อะไรเงี้ย นะคะก็เป็นอุทาหรณ์เล่าให้ฟังเป็นเคสจริงเกิดขึ้นจริงนะคะว่ามีแบบนี้จริงๆเนาะโอเคขอบคุณนะคะที่มานั่งฟังนีน่าจนจบใน EP นี้นะอย่าเราไปดูว่า EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะคะมีเรื่องให้ตื่นเต้นรอตลอดเวลาเลยนะคะบ๊ายบายขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ